สวัสดีนะคะ ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่แปลงหญ้านะจ๊ะ หอบ หอบแต่ไม่กล้าหายใจดัง เขาสิว่าเฒ่าอีกละ มาแล้วจ้า โอ้ย ช้าๆ หน่อย ช้าๆ หน่อย โอ้ย หาโทรศัพท์บ่ทัน ไม่ทันแล้ว แม่วาด แม่วาด ยิ้มมาตอแย่ข่อยเด้อ เก็บมาเก็บอยู่นี่แหละ แม่วาดวันนี้โดนควาญอ๊อดนั่งนะคะ วันนี้มึนหลาย โดนควาญอ๊อดนั่งแล้ว วิ่งผ่านแปลงหญ้ามาเลยเมื่อกี้ แล่นผ่านแล้วก็ข่อยก็กลับไปเอามอไซค์เลยบัดนี้ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนที่ผูกช้างนะครับ ผูกที่ไหน เอาไปผูกข้างล่าง ไปผูกข้างล่าง ผูกข้างล่าง เขาใช้ให้แม่ควาญไปโยนโซ่ขึ้นคอแม่วาด โอ้ย โยนทำไม ขึ้นหัวช้างแล้วก็ดึงโซ่ขึ้นแค่นั้นเอง เขาบอกว่าเขาเจ็บซี่โครงแล้ว เขาว่า เออ โดนแม่ควาญบ่นให้เลยแล้ว เจ็บก็ไปหาหมอ หมอให้หยุดทำงานก็คือหยุด อันนี้อะไร หมอให้หยุดทำงานก็ยังจะทำอยู่นั่นเลย ถ้าเขาหยุดให้แม่ควาญจริงๆ นะ แม่ๆ เอฟซี แม่ควาญจะสั่งสับปะรดมาเลย รถหกล้อหนึ่งเลยแล้ว ให้แต่แกหยุดให้นะ แต่แกไม่หยุด สั่งมาก็เท่าเดิม แกทำงานเหมือนเดิม แกว่าซี่โครงแกมันโผล่ เจ็บซี่โครง หยุดก็คือหยุด ถ้าแม่ควาญสั่งสับปะรดมา แกก็ตัดหญ้าอีกเหมือนเดิม แม่ควาญก็เลยบอกว่าถ้าคุณหยุดให้ค่อยจริงๆ นะ ค่อยจะสั่งสับปะรดมาเลยนี่ ก็จะจ้างคนตัดหญ้าด้วย เออ เรายอมเสียตรงนี้ดีกว่า ปล่อยให้มันเรื้อรังแบบนี้นี่ เรื้อรังแล้วทีนี้ ถ้าแกไม่หยุดเป็นจริงเป็นจังสักทีนี่ แล้วชอบให้แม่ควาญบ่น แล้วทุกวันนี้นะ ทำงานไม่ค่อยเต็มร้อยนะ แม่ๆ เอฟซี เข้าใจไหม งานบ่ค่อยเต็มร้อย ตื่นก็สวย ไอเราก็เข้าเก็บขี้ของขนุนกับโค้กไม่ได้เนาะ อยากจะทำงานแต่เช้ามันเสร็จแต่เช้ามันไม่ร้อน ข้อยบ่ย้านดอกซา อันนี้ ไม่มีคะแนน เดี๋ยวขอ FC ก็ได้ บ่ยาก ให้แต่หาย ให้แต่รักษาตัวเองให้มันหายก่อน อย่างอื่นไม่ต้องไปห่วง ว่ายังไงแม่ควาญก็ เนี่ย ช่วยดูแลอยู่แล้วช้างห้าเชือกนี่ ให้แต่ผูกอยู่บ้านนะ ให้แต่ไปยืนเฝ้าขนุนให้นะ ยืนเฝ้าโค้กให้ แม่ควาญเก็บได้หมดเลยขี้ช้างนี่ บ่ย้านดอก ไม่มีอะไร โอ้ ซื้อบักนัดมาก็คือเก่า เฮ็ดงานคือเก่า จ้างเขาตัดหญ้า ครั้งสองครั้งมันไม่หมดถึงพันหรอก จ้างตัดตรงนั้นตรงนี้แค่นั้นเอง ขอแต่มีหญ้าตัด ไม่ได้ยากเลย ถ้าแกหยุดให้จริงๆ ชอบให้แม่ควาญบ่น พอแม่ควาญบ่น FC ก็ว่าจ่มหลายเพิ่นว่า FC ไม่ได้มาใช้ชีวิตกับแม่ควาญ FC ไม่รู้หรอกว่าการดำรงชีวิตของแต่ละคู่นี้มันเป็นยังไง บางคู่ผัวก็บ่นเมีย บางคู่เมียก็บ่นผัว นี่คือคู่ข่อยนี่ ข่อยจ่มให้ผัวนี่ บ่นให้ลูก เนี่ย นี่ยังไม่ได้ตัดเลย ต้องไปสั่งมีดแล้ว สั่งมีดโง่มาตัด เพราะว่าตัดเครื่องไม่เป็น อยากตัดเครื่องนะแม่ FC มันจะได้พัฒนาแปลงหญ้าไปในตัวเลย แล้วหญ้าก็เกิดเร็วด้วย เสียมากเสียยากเสียน้อย แต่แนมแนม ข่อยว่าอีหยังขาวๆ บอกว่าแต่เห็ดไม่ใช่เห็ด บอกยากบอกเย็นควาญโอ๊ต บอกยากจริงๆ เลย บอกยากเหมือนแม่วาด งั้นเราก็ด่าแต่อีวาด โอ้ย งั้นเราก็ด่าแต่แม่วาด มึนๆ โอ้ บ่มึนดอก มันไม่หายหรอก ถ้าแกไม่หยุดทำงานเป็นจริงเป็นจังอะ ปี 68 นี้เป็นปีที่ โอ้ มรสุมรุมเร้ามากเลยปีนี้ เดี๋ยวก็รถ เดี๋ยวก็รถมอไซค์ เดี๋ยวก็รถซาเล้ง เดี๋ยวก็รถคันใหญ่ 12 ล้อ จักอีหยัง เดี๋ยวก็คน ตอนเมื่อเดือนเมษาเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย ไปหาหมอเป็นว่าเล่นเลย ทั้งควาญโอ๊ต ทั้งแม่ควาญ ทั้งยูทูบ นี่ดีหน่อยที่ปั๊มมี่มาก็เลยยูทูบไม่ได้ ไม่ให้ยูทูบมาด้วย ปีนี้ครึ่งปีแล้วนี่ เดือน 5 ยังไม่ครึ่งปีหรอก อีก 1 เดือนครึ่งปี เดี๋ยวอีกหน่อยนักเรียนก็เปิดเทอมแล้ว ไปทางไหนล่ะคน ไปทางนู้นเหรอ รอทางนี้แล้วกัน เตะขาหลัง ว่าเตะขาหลัง 8 โมงแดดคักแน่เลย เจ็บตรงไหนก็ไปหาหมอ อย่าเว้ามึนคือวาดหลาย เออ เจ้าก็จ่มไปอยู่นั่นแหละ เจ้าบ่ต้องจ่มให้ข้อยฟังพุ้น เดี๋ยวไปจ่มให้หมอฟังพุ้น ไปรักษาเจ้าบ่ได้ดอก เฮ้ย พุ้น ไปโรงพยาบาลพุ้น ไปโรงพยาบาลสุรินทร์เทื่อหนึ่งพุ้น ไปเมือง ไม่ต้องไปที่เดิม จบข่าว จ่มอยู่นั่นล่ะ โง่โง่โง่อยู่นั่นล่ะ มาแล้ว มาแล้ว ไปบ่นให้หมอฟังเด้อ ควาญโอ๊ต ปาด อ้อยที่ไหนนี่ อ้อยอยู่ไหน อ้อยอยู่ไหน ไปทางไหนของเขา ถึงแล้ว มีน้ำไหมน้อนี่ มีฮ่มไม้สางอยู่บ่ล่ะ ไม่ถึงนี่แน่นอน มีน้ำไหมวัด โอ้ ยังไม่มีน้ำเลยตรงนี้ มีน้อยเดียว ถูกต้นสะเดานี้แน่นอน โอ้ พ่อใหญ่เอ้ย อย่าเข้าไปเด้อ ออกมาบ่ได้เด้อนั่น ถอยบาด โอ้ย มึนเลยเนาะ รถปิกอัพลงได้บ่นี่ แข็งบ่นี่
โอ้ย
เล่นโคลนวันนี้เล่นโคลน
เฮ้ย มือรวม ไปจี้มือรวมเลย เฮ้ย ใหญ่ โอ้ย มา มา มา
เก็บมะม่วงกินบ่แม่ว่านู่น สุกเต็มต้นเลยนู่น
มา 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 เยอะ
โอ้ เท่า เยอะ เท่า เยอะ
โอ้ย มา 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 มา
วัดก่อน วัดระยะ วัดระยะ เออ นี่ ถึงไม่มีร่ม แต่มีโคลนให้ช้างเล่น มีน้ำให้ช้างเล่น โอเคแล้ว โอ้ย ให้พ่อใหญ่นอนอีกแล้ว ฮึบ เออ
เดี๋ยวดิ ครับ เดี๋ยวดิ
ก็เจ็บอยู่ไหมเอ้ยเนาะ เออ อ่ะ อ่ะ ไอ้ยักษ์บิด ไอ้ยักษ์บิด มันอยากนอนเนาะ โจ
โจ ยี่น้อย เราบิ๊กบิ๊กเนี่ยจะไปเที่ยว เราไปเที่ยว
จะจูงไงนะ นะจูงไงนะ นะจูงไงนะ
ดูไงไปเกลจะไปต่อเลยกี่
ว่าบิ๊กไหนก็ไป บิ๊ก ไปไหนเตอะ
เออบิ๊ก
บอกว่าเดี๋ยวตัวไปมองเนี่ย
เออ
ไป รถมาไปเอาเนี่ย
เอ็งไปเอ็งมอไซค์ลานให้หนูเนาะ
วัวรำกี้
โอ้อันนู้นนะกันมออันนู้น
เรียกเตอะอันเตอะไอ้เตอะเนี่ยมาไป อะไรมั้งไอ้แค่ฟังแค่บริไปเออบลาย
<laughs> น้าเห็นตะเกียเลยนะเนาะ เห็นไอ้โง่เห็นไอ้โง่
ไป มาไปไป
ไอ้บิ๊กไอ้บื้นไม่ได้กันว่ะบิ๊ก
เขาคุยเรื่องขนุนเอาซาเล้งไปเล่นกัน
ไอ้เตอะไอ้ รอไปเอ้ย เจ้าต้องประจำเอ้ยย่อยย่อยย่อยเตอะได้สิ เออไอ้บิ๊กเอ้ยเตอะไป ไอ้ดิ้งแน่เนี่ยหมอ ไอ้ที่น่าจ้าแล้วเนี่ยไอ้ตา เนี่ยตายุ่ง ตาตัวไหนไอ้คำลงตัวไหนแกงกวางเลยเบอร์กี้นะเบอร์ตาตาจ่าผม
คุยเรื่องขนุน
เอ้ยแย่มาตัวผมเลยนะ
ไปแล้วสวัสดีนะคะ
ดีนะ
ไอ้นี่กี่ก็มา